สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับchannel ของเรานะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอาหารอินเดียที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือchicken butter correct chicken butter
Butter chicken masala.
โอเค เดี๋ยวเพื่อนผมจะสอนผมว่าจะทำยังไงนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันง่ายมากๆจริงๆเราทำเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าทำยังไงนะครับ ครับก็นี่เป็นวัตถุดิบนะครับ นี่เป็นไก่ที่เราสไลด์แล้ว แล้วก็มีเกลือพริกป่น What is this?
Garam masala. You should say garam masala. It will be available in Shopee.
เกอมามาซาล่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะโชว์รูปในShopee ให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ แล้วก็อันนี้ขิงบด
Ginger, garlic.
อันนี้กระเทียมบดครับ แล้วก็หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กันนะครับ So start with marinate the chicken.
Yes.
อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พริกป่นครับ Is it enough?
Yes.
แล้วก็ขิงบดครับ นิดหนึ่งแล้วก็กระเทียมบดครับ จากนั้นก็คลุกให้ทั่ว โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นสัก15 นาทีนะครับ โอเค โอเค
I will guard it. Okay, you can take the video.
แล้วก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ น้ำมันพืช
So some oil.
แล้วก็ไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็แยกไว้ในชามก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวแกงกันนะครับ ก็ใช้กระทะเดิมต่อได้เลย แล้วก็เติมน้ำมันเพิ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวเขาจะสอนผมต่ออันดับแรกครับ ก็ใส่หอมแดงครับ
What is this?
ก็พอมันเริ่ม ออกสีน้ำตาลสีเหลืองเนี่ยก็ใส่
So now we need to put tomato.
มะเขือเทศลงไปนะครับ แล้วก็กระเทียมสับกระเทียมบด ครับ แล้วก็คลุกให้แล้วก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ ก็ ทำ butter chicken ก็ต้องมีเนยนะครับใส่เนยลงไป โอเค พอผัดกับเนยที่ละลายแล้วครับก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะครับ จากนั้นใส่
Now we need to put some.
เครื่องเทศ ก็จะเป็น เกลือนิดนึง ครับ ไม่นิดแล้วล่ะ แล้วก็ตัวพริกป่นนะครับ จากนั้นตัวกาลัมมาซาล่านะครับเป็นเครื่องเทศเดี๋ยวผมจะโชว์ รูปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ
And some additional some sugar.
แล้วก็ใส่น้ำตาลขึ้น แล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากันนะครับ ก็ผัดกันได้ที่นะครับเดี๋ยวก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ประมาณ1แก้ว จากนั้นปิดฝานะครับ แล้วก็ เบาไฟประมาณ15นาทีเดี๋ยวมาดูกันใหม่ทิ้งไว้15นาทีก็ใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟให้มันเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปั่น ครับมาดูกันตอนปั่นนะครับ นั้นใส่ไปในเครื่องปั่นนะครับ อันนี้ เราก็ทำการปั่น เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะกรองเศษออกไปนะครับ แล้วก็เปิดเตาให้ร้อนนิดหน่อยนะครับไฟอ่อนแล้วก็กรอง พวกเนื้อของมะเขือเทศอะไรพวกนี้ออกไปนะครับ
You have seen?
พอเรากรองมันก็จะเหลือเศษพวกเปลือกมะเขือเทศพวกถั่วอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตรงนี้ทิ้งออกไป ครับ แล้วก็เติม เนยลงไปนะครับ Enough.
Hmm. Mutton spicy.
แล้วก็ใส่ไก่ จากนั้นเติมครีมลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อน 3ช้อน
A little bit. I need more.
ครับ
And this is methi.
จากนั้นเติมไอ ภาษาไทยมันคือใบลูกซัด อบแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้มันมีใน Shopee เหมือนกัน นะครับ ไก่ไว้ให้ไก่มันนุ่มนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชิมอีกทีนึงว่า ต้องเติมอะไรเพิ่มหรือเปล่าอาจจะเติมเกลือได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ How many minutes?
15 to 20 minutes.
รอประมาณ20นาทีครับ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ